ปิ้วปิ้ว ปิ้วอะจับจับแม่ง ปิ้วอะจะ เดี๋ยวแป๊บ ดูกล้องแป๊บ ไอ้ตัวเฮียอะไรเนี่ย แม่งเต็มหน้ากูเลย
อะไรเยอะ
ส้นตีนพิทักษ์โลก ปิ้วอาจจะ หายไปไหนวะ
หวัดดี เดี๋ยวจะแดกเลยข้าวแดกข้าวเหนียวไก่เลย อะไรเยอะ
ปิดแม่ง มันมีเงื่อนงำอาจจะแม่งชักกระตุกมาเลย
หวานเดือนหวานเดือนปี ชักกระตุก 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 Are you ready?
อาจจะเอาเฮียอะไรเนี่ยเอาเฮียขนมเค้กกูไม่เอาเอาเฮียกระต่ายเอาเฮียตัวกูเองเอาเฮีย เมื่อกี้มัน เปะม่วงดีกว่า เอ้ย คิดอะไรออกละ กูจะแดกข้าวเหนียวไก่แดกให้มันแดกข้าวเหนียวไก่เลย
มีอะไรเยอะ มีอะไรเยอะ
โอ้โห กูนี่หยิบกล้องถ่ายรูปเลย ไปแดกเหนียวไก่ละ
อะไรเยอะ
ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะฮะก็ บาแจ้จุ๊บจุ๊บ